Roblox Dead Rails กลับมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปตะลุยโหมดใหม่ครับ ซึ่งมันก็เคยมาแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาเอาออกไปและเขาเอากลับมาแล้วครับทุกคนนั่นก็คือโหมดม้านั่นเอง แต่ว่าผมมีแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ถาวรนะทุกคนก็คือ เราต้องเล่นให้ถึง 80 กิโลเมตรนะครับถึงจะถาวรเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับเห็นปะผมไม่มีคลาสที่เป็นคลาสม้าเลยนะ แต่ว่าคือถ้าเกิดเราเล่นโหมดม้าแล้วอ่ะมันจะมีอาชีพม้าติดตัวครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นอาชีพม้าก็จะหายไปเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปตะลุยโหมดม้านะครับ กลับมาแล้วมาดูว่ามันจะผ่านยากหรือง่ายสักเพียงใด วันนี้ผมใช้เงินแดงซื้อปืนไรเฟิล1แล้วก็กระสุนไรเฟิล6นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเงินในเกมจะเอาไปซื้อยาวิ่งละกันทุกคนน้ำมัน oil เอ้ย snake oil นะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ ขี่ม้าม้าที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังรวมตัวกันในเรื่องมหากาพย์แห่งการไถ่บาปนะครับ ทุกคนกระทืบไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ชายโตกันด้วยนะครับ แล้วก็ลองคอมเมนต์ดูครับว่าจะง่ายหรือยากแล้วก็ไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลยครับทุกคน มนุษย์ทิ้งพวกเราไว้ข้างหลัง อย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ <laughs> มาแล้วครับทุกคน ก็คือกระสุนนั่นแหละครับ ที่เราซื้อมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเล่นของเรา มาตอนนี้ผมก็จะมีปืนแล้วก็พลั่ว แต่ว่าพลั่วน่าจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละ ทุกคนก็ยังมีทองให้ขายอยู่นะครับ แต่ว่ารถไฟไม่มีแล้ว ซึ่งหลังจากที่ดูมาข้อจำกัดก็คือการเก็บของครับ เราจะไม่สามารถมีรถไฟเพื่อที่จะเก็บของได้เยอะขึ้น แต่เราจะเก็บได้แค่ 10 ชิ้นในกระเป๋าแค่นั้นเอง เดี๋ยวผมต้องไปที่ด็อกเตอร์ก่อนดูไหนวะ นะครับ ข้อดีก็คือวิ่งเร็วขึ้นแหละครับทุกคน เพราะว่าเราเป็นม้าไง <laughs> แต่ว่ามันมีวิธีที่ทำให้เราเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับ นั่นก็คือการหาบ้านฟาร์มทุกคน แล้วมันจะมีเกวียนใช่ปะแล้วเราก็เอาเกวียนใส่หลังครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะง่ายหรือยากสักแค่ไหนในการใช้เกวียน ทุกคนเราทิ้งพลั่วเลยไหมซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก มันขุดอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ถ้างั้นผมจะทิ้งพลั่วเลยละกันตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ทุกคนลุยด้วยปืนไรเฟิลกระบอกเดียวที่เหลือคือน้ำมันงูล้วน และตอนนี้ผมกำลังคิดในหัวว่า เราควรแวะไปเอาหน้ากากเขียวดีหรือเปล่า กำลังคิดอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการแวะเอาหน้ากากเขียว ซึ่งมันใช้เวลานานพอสมควร แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังวิ่ง เอ้าทำไมจู่ๆมันก็วิ่งช้าขึ้นทุกคน อ๋อผมเผลอกินน้ำมันงู อ๋อเมื่อกี้เลยวิ่งเร็วเพราะว่าเผลอกินน้ำมันงูไปถึงคน โอ้โหทุกคนเริ่มเกมมาก็ผิดพลาดแล้วครับ เผลอกินน้ำมันงู ก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้มันวิ่งเร็วแปลกๆ ไอ้บ้าเอ้ยเสียไปแล้วนะครับ35 เหรียญไม่เป็นไรทุกคน การเริ่มต้นที่เลวร้ายในต้นเกมอาจจะส่งผลดีในกลางเกม เอาล่ะทุกคนลุย แล้วก็ <laughs> เดินทางออกจาก จุดเริ่มต้นได้ไม่นานนะครับพบกับอันนี้แล้วทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้ฟาร์มตัง เพราะฉะนั้นนะทุกคนกระเป๋า10ชิ้นน่ะเราต้องหาแต่ของที่มีมูลค่าเยอะๆนะครับใส่ในกระเป๋าเพราะฉะนั้นน่ะอย่างนี้แหละทุกคนเอาแบบไอ้พวกโจนะครับตัวละ35บาท เรียบร้อย1เรียบร้อย2เรียบร้อย3เรียบร้อย4มา เรียบร้อย5ตอนนี้เราเป็นม้าสีเทานะครับ <laughs> ผมเป็นม้าสีเทานะครับตอนนี้ มาละไอ้มันก็คือไอ้พวกม้านั่นเอง แต่เราอยากได้ม้ายูนิคอร์นจังเลย ซึ่งมันไม่มีนะครับ อย่างน้อยก็ตัวละ35นะครับเราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ได้หมด5ตัวนะครับ3 5 15ก็น่าจะประมาณ170 180 บาทประมาณนั้นครับทุกคนได้เวลาเดินทางต่อและสิ่งสำคัญที่อยากให้ทุกคนเตรียมไว้นั่นก็คือ เสาล่อฟ้านะครับทุกคนถ้าเกิดได้แล้วเก็บใส่กระเป๋าไว้ให้เลยนะครับทุกคนหมายถึงว่าถ้าเกิดเราได้เสาล่อฟ้ามาก็คือเก็บใส่กระเป๋าไว้ให้เลยนะครับสำคัญมากทุกคนเก็บไว้ดีๆเวลาแบบเจอคืนที่แบบเป็นคืนฟ้าผ่าก็ให้เราแบบถือแท่งล่อฟ้าแล้วก็เดินทางต่อได้เลยนะครับ นี่คือแบบเล่นแบบ play safe ทุกคน แต่ถ้าเกิดเรามีหน้ากากเขียวก็ดีนะก่อนจะถึงแบบว่า80,000 เมตรหรือว่า80 กิโลเมตรอะถ้าเกิดเราแบบของฟูลแล้วเราก็เก็บไอ้พวกมนุษย์หมาป่าไว้สักตัวหนึ่งหรือว่า2ตัวก็ได้นะครับในกระเป๋าพอถึง 80K แล้วเราก็ปลุกมันขึ้นมาช่วยเรานี่ก็คือวิธีผ่านแบบง่ายๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมเจออะไรไม่รู้ว่ะ <laughs> อย่าบอกว่า gunsmith นะ ไม่ก็ด็อกเตอร์ไม่ก็ General Store บ้าทุกคนถ้าเกิดเป็นแสงแบบนี้โอ้แต่ว่าซอมบี้เยอะน่าจะเป็นของดีอยู่ General Store จริงด้วยครับทุกคน เดี๋ยวนะโอ้โหเยอะว่ะเรียบร้อยโอ้โหยิงหนึ่งนัดไม่ตาย2นัด โอเค เอ้ยเราเจอ กล้องถ่ายรูปอ่ะทุกคนเราสามารถถ่ายรูปตัวเองได้ไหมเราอยากยืน act เท่ๆอ่ะทุกคนมันถ่ายยังไงเอ่ยผมอยากถ่ายรูปอ๋อนี่ไงทุกคนเอ้ย นี่ผมเป็นม้า <laughs> ถือน้ำมันงูถือน้ำมันงู โย่นี่ผมเป็นม้าที่ถือน้ำมันงูได้นี่ครับ ว้าวเท่ว่ะ <laughs> ไปแล้วทุกคนเดินทางต่อนะครับเดินมาสักพักหนึ่งเจอเข้ากับหมู่บ้านซอมบี้ครับผมตั้งใจว่าจะแวะสักนิดสักหน่อยเพราะว่าจะไปเอาไม้กางเขนแล้วก็น้ำมนต์วิเศษนั่นเอง โอ้ยคุ้มมากครับทุกคน ได้ไม้กางเขนมาถึง2ชิ้นนะครับซึ่งคุ้มมากผมว่าเพราะราคา50 บาท แล้วก็ทอง1แล้วก็น้ำศักดิ์สิทธิ์2โอเคนี้ก็คุ้มนะครับทุกคนแค่น้ำศักดิ์สิทธิ์อะเอาไว้แบบสู้ในยามฉุกเฉินนะครับแต่ว่าใกล้ๆเรามีแต่แบงค์เพราะฉะนั้นผมจะไปเลยผมจะไม่แวะ เดินมาสักพักหนึ่งครับทุกคน <laughs> ถึงแล้วครับจุดพัก 10,000 เมตรแรกของเรา และผมก็มีของเต็มกระเป๋าเลย 10/10 เลยนะครับซึ่งของนี้มูลค่าเยอะสุดๆแล้วแหละน่าจะเยอะสุดๆเท่าที่เราจะหาได้แล้ว โอ้ทุกคนเสียดายจังเลยผมจำราคาแท่งทองไม่ได้นะครับ โอ้โห50 บาทเลยทุกคนบ้าเอ้ยผมก็ เก็บอันนี้มาตั้งเยอะโอเคไม่เป็นไรครับทุกคนผมขายแท่งทองหมดละได้มา150แล้วก็ที่เหลือจะขายพวกโจรตอนนี้ได้มา300กว่าครับทุกคนเดี๋ยวผมซื้อกระสุน เยอะๆเลย แล้วก็จะไปซื้อน้ำมันงูแล้วก็ค่อยออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้ผมมี302นัดแล้วผมจะซื้อประมาณนี้ก่อนนะครับที่เหลือก็เอาเป็นยา ตอนนี้ผมมีน้ำมันงูค่อนข้างที่จะเยอะแต่ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนแต่เยอะแน่นอน <laughs> เม็กซิโกอีก60กิโลเมตร เช็คอินครับทุกคน เม็กซิโกเหลืออีก50กิโลเมตรก็เท่ากับว่าเราเดินทางมาได้30กิโลเมตรแล้วและแล้วคืนนี้ก็มาถึงครับทุกคนคืนสายฟ้าได้เวลาที่เราจะต้องใช้แท่งนี้แล้วในการเดินทาง <laughs> กระบองเพชรว้า ทุกคนเห็นไหม มันจำเป็นจริงๆนะครับเล่นโหมดม้าผมบอกเลยมันจะเป็นจริงๆที่เราต้องมีเสาล่อฟ้าเช็คอินหน่อยครับตอนนี้เหลืออีกแค่40กิโลเมตรเม็กซิโกอีก30กิโลเมตรครับทุกคน อีกไม่นานเราก็จะถึงละ เช็คอินหน่อยครับทุกคนเหลืออีกแค่20กิโลเมตรสุดท้ายแล้วครับ เช็คอินครับทุกคนเม็กซิโกอีก10กิโลเมตรสุดท้ายเราก็จะไปปิด job ที่80กิโลเมตรแล้วครับทุกคน สิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแล้วเราจะต้องเผชิญกับสิ่งที่มากมายนั่นก็คือกลุ่มโจร ถึงแล้วครับทุกคนกำแพง80กิโลเมตรอยู่ด้านหน้าเราแล้ว โอ้ยผมตื่นเต้นว่ะคือตอนนี้เรามาด้วยตัวคนเดียวนะครับไม่มีหน้ากากเขียวไม่มีดาบมรกตไม่มีดาบอะไรทั้งนั้นนะครับไม่มีดาบหยกไม่มีหน้ากากเขียวไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเรามาด้วยตัวคนเดียวเดี๋ยวเราจะต้องจัดการตัวที่อยู่บนป้อมก่อน โดนหรือเปล่าเอาโดนเฉยทุกคนโคตรไกลนะครับ เอาล่ะทุกคนได้เวลามันละผมบอกเลย ความมันได้มาถึงละโอเคผมปิดไปแล้วตัวที่อยู่ด้านหน้า จังหวะนี้เราต้องแบบใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์ในการเปิดจุดไปเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นซ้ายแล้วกัน ผมจะเปิดน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาไปก่อน เดี๋ยวผมจะต้องรีบเล่นนะครับไม่งั้นมันจะมืดก่อนผมก็จะอ้อมซ้ายไปเปิดด้านหน้าทุกคน ไปเปิดสวิตช์ก่อนนะก่อนที่มันจะมืดแต่ไม่นานหรอกผมว่ามืดแล้วแหละ <laughs> แล้วก็จัดการตัวที่บนก่อนโอ้โหผมตกไอ้บ้า โอเคไม่เป็นไรกินน้ำมันงูแล้วขึ้นไปต่อ ล่วงนะครับเมื่อกี้เดินเร็วเกินทุกคนอย่าลืมจัดการตัวที่อยู่ด้านหน้านะด้านบนโอเค โอเคแล้วก็ จัดการตัวที่อยู่บริเวณใกล้ๆเราก่อนโดยการปาน้ำศักดิ์สิทธิ์ไป นี่ไงล่ะปิดเรียบร้อยเหมือนว่าจะไม่มีใครเห็นเราละ <laughs> แล้วก็หาจังหวะนี้แหละทุกคนในการ ปล่อยน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปก่อนแล้วก็หมุนสวิตช์ได้เลยครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะเล่นบนหลังคาแล้วกันนะครับรอบนี้ขอฟาร์มก่อนชิวๆทุกคนก่อนที่ไอ้พวกโจรมันจะมา โอ้ยเงินแดงมันช่างหอมหวานโอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> มีโจรอยู่ด้านบนเฉยเลยไม่เป็นไรปล่อยเขาอยู่ไปนะครับเราก็แค่ฟาร์มเงินแดงแบบชิวๆไปก่อน โอ้โหได้กระสุนมาเพิ่มครับทุกคนตอนนี้เราหมุนสวิตช์แล้วนะทุกคนก็คือแบบชิลได้ละ รอแค่แบบจังหวะที่โจรมา ตอนนี้โจรมันเริ่มมากันละโอ้โหด้านบนเต็มด้านบนแบบเต็มอ่ะผมบอกเลยเต็มจัด เดี๋ยวผมก็จะขึ้นมาแล้วก็จะจัดการน้ำมันงูของตัวเองนิดๆหน่อยๆโอ้โหไกลจากเรามากเลยนะแต่มันไม่เห็นเรา มาดูว่าคืนนี้จะเป็นคืนของอะไร เดี๋ยวผมจัดการน้ำมันงูก่อนใส่ช่องใส่ช่อง โอ้โหปืนไรเฟิลอะไรวะนี่ทุกคนมาจากไหนวะ โอเคเรียบร้อยคืนนี้เป็นคืนของซอมบี้ปกตินะครับทุกคนชิลละเล่นง่ายมากครับเดี๋ยวผมเล่นบนหลังคาเลยละกัน เล่นประมาณนี้ทุกคนแล้วก็แอบยิงเอา นี่ไงล่ะนี่เป็นนะผมหาน้ำศักดิ์สิทธิ์ของผมก่อน โอเค โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้โห แรงอยู่นะทุกคน เอ้ยเราทำอะไรเสร็จทุกคนค่า50โอ้โหผมฆ่า50โจรสำเร็จด้วยทุกคนเวอร์อุ้ยผมโดนยิง <laughs> ทุกคนระวังตกนะระวังกินน้ำมันงูนะครับคือระวังตกอุ้ยแป๊บนึงนะเราโดนยิงจากไหนวะ โอ้ยจากด้านล่างนะครับโอ้ยซอมบี้มาละผมโดนยิงจากด้านล่างทุกคนบ้า โอ้โหมาละมันมาละทุกคนมันมาละ มันมาแล้วทุกคนต้องระมัดระวังนะครับตอนนี้มันใส่ผมแบบบึ้มบัมซอมบี้ละ โอ้ย damage มันโหดมากเลย เดี๋ยวจะต้องทุกคนต้องมองดีๆนะว่าตัวไหนคือตัวโจรนะครับแต่ว่าซอมบี้มันขึ้นตามเราได้ไงทุกคนเห็นปะ โอ้ มันมืดหน่อยนะครับทุกคนเล่นยาก นั่นแหละทุกคนก็อยู่ประมาณนี้เพราะว่าไอ้พวกโจรว้า อะไรวะทำไมเยอะจังเลย ทำ <laughs> ไมซอมบี้เยอะจังโอ้โหทุกคนคืนซอมบี้ดิโอ้โหซอมบี้มาเป็นร้อยซอมบี้มาเป็นร้อย ทุกคนซอมบี้มาเป็นร้อยผมไปละผมได้เวลาเปิดฉากละผมวิ่งวิ่งจนกว่าจะเช้าผมจะวิ่งจนกว่าจะเช้า <laughs> ผมอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้ว Oh my gosh Oh my fucking gosh แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมใช้น้ำมันงูก่อน โอ้โหน้ำมันงูแบบรอบนี้แบบใช้ได้คุ้มมากนะครับโอ้โหทุกคนเห็นปะอะไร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 ตามมาแล้วแบบน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ไม่มีละโอ้โห100,000ซอมบี้พระเจ้าช่วย100ตัวซอมบี้100ตัวซอมบี้มาแบบบึ้มบัมซอมบี้ซอมบี้มาแบบบึ้มบัมซอมบี้นะครับพูดไปใครจะเชื่อแล้วนึงนะผมหาน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนเหลือปะ โอ้โหไม่เหลือนะครับเหลือแค่น้ำมันงู <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆจนเช้าเดี๋ยวมันก็หายเองนะครับที่เหลือก็แค่ไปจัดการโจรโอ้โหทุกคนเยอะจริงนะนี่ โคตรเยอะ โอ้แม่อะ โดนเข้าหลังนะครับโอ้โหถ้าเกิดมีแบบศักดิ์สิทธิ์อะทุกคน อุ้ยไม่หายด้วยทุกคน <laughs> อุ้ยทุกคนถ้าเกิดมีแบบน้ำยาศักดิ์สิทธิ์อะคือแบบชิลมากเลยผมบอกเลย โอ้โหดูว่ะผมจะตก map ไหมนี่โอ้โหโคตรเยอะทุกคนดูเอาเยอะไหมล่ะยิงแทบไม่หมดอ่ะ โอ้โห โอ้โหทุกคนดูแบบตายเป็นสายอ่ะอันนี้คือไม่ได้โม้นะครับคือของจริงนะครับ ทุกคนดูซากซอมบี้โอ้ my god <laughs> แล้วตอนเช้ามันไม่หายด้วยดูดิทุกคนยาวไปตรงนู้นอ่ะเป็นร้อยอ่ะแล้วไอ้พวกโจรออกมาตามเราละทุกคนผมจะจัดการโจรแบบจากระยะไกล โอเค โอเค โอเคตอนนี้เรารอแค่4 นาทีเวลาหมดนะครับคือแบบเดี๋ยวผมฆ่าตรงนี้เสร็จผมก็จะเข้าไปเก็บเงินแดงอย่างชิวๆละ เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนหมดละไปละทุกคนผมเข้าไปเก็บเงินแดงดีกว่า โอเคผมชิวแล้ว เหลืออีกกี่นาทีไม่รู้นะครับแต่รู้สึกว่าน่าจะชิวแล้วแหละ ว่าไม่น่ามีอะไรแล้ว วะ <laughs> ชนะแล้วครับทุกคน80 กิโลเมตรโดยอาชีพม้านะครับซึ่งมันแบบไม่ได้ยากหรอกครับทุกคนแต่ว่ามันค่อนข้างใช้เวลาเยอะมากพอสมควรนะครับซึ่งน้ำมันงูก็เหลือเยอะมากครับทุกคนเห็นปะแถบนั้นอะเหลือเยอะมากครับน้ำมันงูก็พกประมาณ20 ขวด30 ขวดกระสุนนั้น800 นัดอะทุกคนก็คือชนะได้นะครับทุกคนแต่ค่อนข้างใช้เวลาเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้อาชีพม้าถาวรกันหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้ quest สำเร็จด้วยทุกคนก็คือแบบอาชญากรนะครับตอนนี้ผมมี30 ดาวแล้ว เมื่อกี้เหมือนว่าเราจะได้อาชญากรมาด้วยนะครับฆ่าอาชญากร50 ตัวนะครับใช่แล้วใน1เกมโอ้โหผมฆ่าไปเยอะนะ50 ตัวเยอะมากเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราได้อาชีพม้าถาวรหรือเปล่าได้เงินแดงมาด้วยนะครับทั้งหมด87อุ้ยคุ้มค่ามากทุกคนรอบนี้ได้เงินแดงมาเพิ่มด้วย ไหนซีอาชีพม้านี่ไงครับทุกคนจากด้านล่างนะครับเดี๋ยวปิดกล้องก่อนทุกคนเห็นไหมครับอาชีพม้าถาวรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็ได้อาชีพม้าถาวรแล้วนะครับทุกคนก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับเล่นโหมดม้าแบบง่ายๆลองเอาไปทำตามได้นะครับ1ก็คือปืนไรเฟิล2น้ำมันงู3เสาล่อฟ้าแค่นั้นเองครับทุกคนก็ไปถึง80 กิโลเมตรก็ขึ้นซ้ายเปิดไอ้พวกโจรก่อนนะครับยิงพวกโจรแล้วก็เคลียร์ด้านซ้ายแล้วก็อ้อมไปเปิดสวิตช์แล้วที่เหลือก็ลุ้นกันว่าจะเจอคืนอะไรแล้วก็จัดการได้ด้วยตัวเองเลยครับแค่นั้นแหละครับทุกคนง่ายๆนะครับถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ด้วยครับกดติดตามให้พี่ชายโตะด้วยนะครับคอมเมนต์มาเยอะว่าทุกคนได้อาชีพมาหรือยังหรือว่าช่วงไหนของคลิปสนุกนะครับก็แท็กเวลาได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย